สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ อาภรณ์พอเพียงค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านพอเพียงนะคะสำหรับคลิปนี้ผู้ซอยสิพามาเฮ็ดคันนาทองคำนะคะ หรือว่าคันนาพอเพียงเนาะ ว่าสิปลูกอีหยังแน่แต่ว่าตอนนี้นะ จะพาปลูกมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วก่อนนะคะเขาสิมีเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับอีหยังนะคะ ที่สิปลูกมะพร้าวแล้วให้โค่นต้นเพิ่นใหญ่นะคะโคนต้นใหญ่ลูกดกนะคะปลูก3 ปีได้กินหมากกินผลเนาะ เดี๋ยวห้ามาไปเบิงเคล็ดลับดีๆนำกันค่ะ มาเบิงวิธีการปลูกมะพร้าวกันค่ะมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะคะ ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านพอเพียง นะคะ กลหลุมเนาะ บ่ได้กลลึกนะคะ กลพอ ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ สมฝุ่นเนาะกลหลุมพอได้สมฝุ่นก่อนฝุ่น คอกนะคะ ปุ๋ย คอกปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะส่งให้มันเข้ากัน โอเคเข้ากันแล้วเนาะคนขึ้น ใส่มีกรีดถุงออกเนาะ กรีดถุงมะพร้าวออก วางลง30 องศานะคะเขาเอียงไปทาง ที่สิบ ทางมีน้ำเนาะอันนี้ก็เป็นไหนาคันแท่นาเนาะค่ะเอียงเขาทางไหนา30 องศาเอียง30 องศาเนาะ ให้กะลามะพร้าวโผล่ คือเขาบ่ถมมิดนะคะ ให้กะลามะพร้าวโผล่ ก็เกลี่ยขี้ดินที่เขาผสมกับฝุ่นคอกนะเขาไปกบนะคะ กบให้ทั่ว วิธีปลูกมะพร้าวนะคะ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านพอเพียงเนาะ เอามาลองปลูกเบิงเพราะว่าสิเฮ็ดคันแทนาทองคำ ว่าคันแทนาทองคำมันเป็นจังใดนะคะ ว่าสิปลูกอีหยังลงแน่นะคะ นี่คือวิธีปลูกมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะคะ โอเค เรียบร้อย เฮ็ดร่องน้ำเนาะ ร่องน้ำรอบๆ เพราะว่าเฮาก็สิบ่ได้หดตรงกลาง เฮาสิปล่อยน้ำตามร่อง อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นสุดท้ายแล้ว เอียง 30 องศาเนาะ 30 องศา เอากลบนะคะ เอาดินที่เฮาคลุกกับฝุ่นเนาะ เฮาก็เคลียร์ขึ้นมาไว้ทางเทิง กลบ กลบให้ทั่ว การเอียงนี่ ตามสูตรเพิ่นถ้าเอียงมะพร้าวมันก็จะ มันไม่ได้หักมุมขึ้นตามธรรมชาติของเพิ่นนะคะ หักมุมบ่แม่นว่าเอียงแล้ว บักพร้าวมันสิบ่ไปทางข้าง บ่ไปค่ะ เดี๋ยวมันก็จะโค้งขึ้นคือเก่า เพื่อที่เฮ็ดให้เฮาเอียงมะพร้าวนี่เฮ็ดให้โคนต้นมันใหญ่ โคนต้นใหญ่ 3 ปีได้กินนะคะ ลูกกระดก ถ้าโคนต้นใหญ่ลูกกระดกนะคะ สมบูรณ์ เพิ่นก็เป็นหมากไว แต่ว่ามันก็อยู่กับการดูแลของเฮานำ เฮาต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยเนาะ รดน้ำใส่ปุ๋ย ปลูกนี่เฮาสิรดน้ำอยู่อาทิตย์หนึ่งนะ มื้อละเทื่อนะคะ แต่ว่าเฮาก็บ่ให้น้ำหลายเนาะ ให้น้ำหลาย เฮาสิบ่ได้หดตรงเหง้าเพิ่นนะคะ เฮาสิให้ตามร่องน้ำ เฮาก็สิเฮ็ดร่องน้ำอ้อมๆไว้ ก็ปล่อยลงนำร่องน้ำนะคะ ช่วงหน้าแล้งนี่ก็หดมื้อละเทื่อ หดทุกมื้อนะคะ ช่วงหน้าฝนก็บ่มีปัญหานะคะ ว่าฝนตกดินก็ซุ่มอยู่นะคะ ระยะห่างของหลุมนะคะ ระยะห่างของหลุมที่ปลูก 7 เมตรนะคะ ตามคันแทนาทองคำตรงนี้นะคะ ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านพอเพียง ระยะห่าง 7 เมตร มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เพื่อที่การสังเคราะห์แสงเนาะ สังเคราะห์แสงเพื่อสิดีนะคะ เวลาเป็นต้นใหญ่ขึ้นมาเป็นหมากเป็นหยังแล้ว ใบก็สิบ่ไปไขว้กัน แล้วก็สิบ่ได้ไปแย่งแสงแดดนำกันนะคะ ต้นเพิ่นก็สิใหญ่มุกค่ะ ต้นใหญ่ต้นมุกค่ะ ลูกก็สิดกค่ะ ต้นมันใหญ่อ้วนแล้วเป็นหมากดก เป็นหมากเร็วพร้อมนะคะ ถ้าใบคี่กันมันก็จะแย่งกันยืดเนาะ ต้นก็จะจ่อย ต้นน้อยต้นจ่อยนะคะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะ ศูนย์เรียนรู้บ้านพอเพียงนะคะ อยากศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้นะคะ ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านพอเพียงเฮายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ตอนนี้พาเฮ็ดคันแทนาทองคำนะคะ ปลูกมะพร้าวบ้านแพ้ว แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่าง เดี๋ยวจะทำคลิปมานำเสนออีกเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะพาปลูกมะพร้าวก่อน มะพร้าวน้ำหอม ลักษณะของหลุมที่ปลูกแล้วนะคะ ตอนนี้ลงไป 11 ต้นนะคะ 11 ต้น ลักษณะนี้นะคะ กะลาโพ หันไปเอียง 30 องศาไปทางไฮ่นานะคะ เพราะไฮ่นาสิเป็นหม่องสิมีน้ำหลายเนาะ จักหน่อยก็สิลงเข้านาปังแล้ว ร่องน้ำล้อมรอบค่ะ จะเป็นร่องน้ำจังซี่ เราก็จะปล่อยน้ำลงตรงนี้นะคะ คือเราบ่หดโคนเพิ่น เพื่อดินเพิ่นสิบ่ได้แน่นเนาะ ให้เพิ่นดูดน้ำตามทางร่องนี่มันก็จะซึมเข้าไปเองนะคะ วิธีใส่ปุ๋ยใส่หยังก็สิใส่ตามร่องน้ำตรงนี้นะคะ ปีหนึ่งใส่ปุ๋ยอยู่สองเทื่อนะคะ ใส่ปุ๋ยปีละสองเทื่อ เดี๋ยวเราจั่งค่อยมาเบิ่งกัน ว่าอีกปีหนึ่งต้นมันจะสมบูรณ์แล้วก็เจริญเติบโตดีส่ำใดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ศูนย์เรียนรู้บ้านพอเพียง ผู้ซอยอาภรณ์ ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อน เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ อาภรณ์พอเพียงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ